สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน วันนี้พบกับเราที่ช่องรวมแนวทางหวยเด็ดๆ ช่องที่จะพาทุกท่านไปเกาะติดข่าวสารเกี่ยวกับเลขเด็ดเลขดังทั้งหลาย ทั้งในประเทศและนอกประเทศ และวันนี้เราจะมาแนะนำแนวทางเลขเด็ดรายวันกันนะครับ โดยเลขเด็ดรายวันคราวนี้จะเป็นของหวยหุ้นไทยทั้งสี่รอบ และในวันนี้จะมีเลขเด็ดตัวไหนบ้าง ไปวิเคราะห์กันได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มาเจอกันในช่วงเวลาเดิม และคราวนี้เราจะมาแบ่งปันแนวทางของหวยหุ้นไทยทั้งสี่รอบของวันนี้โดยรอบนี้จะเป็นรอบของวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนอื่นเราขออนุญาตแจ้งผลหวยหุ้นไทยในงวดที่แล้วนะครับ โดยผลรางวัลของหวยหุ้นไทยรอบที่แล้วมีดังนี้ รอบเช้า สาม ตัวบน สองหกเก้า สอง ตัวบน หกเก้า สอง ตัวล่าง สองเก้า รอบเที่ยง สาม ตัวบน สองสี่แปด สอง ตัวบน สี่แปด สอง ตัวล่าง ห้าศูนย์ รอบบ่าย สาม ตัวบน หนึ่งหนึ่งหก สอง ตัวบน หนึ่งหก สอง ตัวล่าง แปดสองและรอบเย็น สาม ตัวบน สี่เก้าห้า สอง ตัวบน เก้าห้า และ สอง ตัวล่าง ศูนย์สาม ครับ โดยผลของรอบเที่ยงและรอบบ่ายเข้าตรงกับแนวทางที่ให้ไปนะครับ และคราวนี้มาดูแนวทางของหวยหุ้นไทยประจำวันนี้กันครับ โดยเลขเด่นของหวยหุ้นไทยประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนมีดังนี้ รอบเช้าเลขเด่น สอง เลขรอง หนึ่ง มีเลข สอง ตัวที่น่าสนใจคือ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองแปดเก้า แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง และ หนึ่งสอง ต่อมารอบเที่ยงมีเลขเด่นคือ ห้า เลขรองคือ หก มีเลข สอง ตัวที่น่าสนใจคือ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกห้า และ หกเก้า ถัดมาเป็นรอบบ่าย เลขเด่นคือ หนึ่ง เลขรองคือ สี่ มีเลข สอง ตัวที่น่าสนใจคือ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่หก และ สี่เก้า สุดท้ายรอบเย็นมีเลขเด่นคือ ศูนย์ เลขรองคือ หนึ่ง มีเลข สอง ตัวที่น่าสนใจคือ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด และ หนึ่งแปด ครับ และทั้งหมดนี้คือแนวทางของหวยหุ้นไทย ประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนทั้ง สี่ รอบครับ โดยที่ใครสนใจในแนวทางชุดนี้ ก็สามารถนำไปประกอบการตัดสินใจในการเสี่ยงโชคได้เลยครับ ทางนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจและวิจารณญาณของทุกท่านในการเลือกเสี่ยงโชคด้วยนะครับ ขอให้มีสติติดอยู่กับตัวและสตางค์ติดอยู่กับกระเป๋าเสมอ ส่วนในวันนี้ทางพวกเราทีมงานรวมแนวทางหวยเด็ดๆก็ขอตัวลาไปก่อนครับ และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราโดยการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางหวยเด็ดๆในครั้งต่อไป วันนี้ถึงเวลาขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันในครั้งถัดไปนะครับ